วิ่งหน้าเข้าหากัน ความเร็วในการต่อพ่วง ใช้ต่ำกว่า 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นไม่มีการใช้ความเร็วนะฮะเวลาต่อพ่วงเคยเห็นคลิปของชิมแบบเต็มไหม ใช่รายงานต่อพ่วงเลยนะ ใช่วิ่งเข้าหากันที่อินเดียก็มีใช่ไหม นะครับส่วนตัวข้างบนนะครับ เราใช้ตัว electric coupler ไว้ข้างบน นะฮะข้างในก็เป็นพิน เดี๋ยวผมให้น้องเปิดให้นะ
ง่ายดีถ้าเรานั่งออกจากเนี้ย ไปบางซื่อขึ้นไปข้างบนอ่ะ
แล้วก็เอากลับมาด้วย
ใช่ แม็กไม่ยอมจัดการเนี่ยพี่แก้จัดการเลย
ตัวนี้เป็นตัวพิน เสียบน็อตจริงๆแล้วหลักๆก็คือส่งสัญญาณระหว่างขบวนเฉยไม่ได้ส่งค่า power นะ control ด้วยลมนะ เวลาต่อพ่วงด้วยกันนะครับก็จะใช้ลม ส่งเข้าไปก่อน ตัวนี้จะเปิดขึ้นหรือปิดนะครับขึ้นกับลมเป็นหลักอันนี้เวลาล็อกตำแหน่งเวลามันล็อกนะครับ locking จะอยู่ท่านี้คืออีกขอหนึ่งจะมาเกี่ยวแล้วก็ล็อก นะฮะข้างบนเป็นไฟฟ้าพอล็อกเรียบร้อยลมจ่ายเรียบร้อยนะครับตัว electric coupler ถึงจะเปิดเป็นฟังก์ชันสุดท้าย นะครับพอหลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับโดยปกติจะไม่มีคนมายืนทำนะฮะเป็นรถวิ่งเข้าหากันตรงๆไม่ใช่เหมือน ของพ่วงแบบทั่วไปนะครับเห็นนะผมหลบให้ นะฮะ ก็คือวิ่งเข้าตรงๆเลยแล้วคนขับก็กดต่อพ่วงข้างบนนะมีปุ่มกดข้างบนเสร็จแล้วก็ต่อพ่วงเข้าไปหา หลังจากนั้นตัวฝาก็จะเปิด นะ control ด้วยลมอันนี้ไม่มีลมนะมันเลยไม่เปิด นะ ดันเข้าข้างหลังนะ เป็น operating gear ครับชักออกชักถอยเข้านะครับใช้ cylinder เป็นตัว control นะครับนี่เป็นต่อพ่วงต่อพ่วงเนี่ยให้ตัวในทางโค้งก็ได้นะครับสูงต่ำได้หมดให้ตัวได้นะส่วนข้างในก็ทำหน้าที่เป็นโช้คอย่าโยกเลยฮะเดี๋ยวทุกคนตกใจ สามารถให้ตัวได้เวลาในทางตรงและทางโค้งเวลามันโค้งเนี่ยจริงๆถ้าผลักจริงๆครับมันผลักมาทางนี้ได้สุดเลย ใช่ เดี๋ยวทุกคนตกใจ นะครับส่วนแตรที่เราใช้เรามีสองโทนนะโทนที่เป็น low tone นะครับ low tone อยู่ที่311เฮิร์ตซ์กับ high tone 370เฮิร์ตซ์นะ ใช่เวลาได้ยินเวลากดหวูดก็จะมี2เสียง นะครับส่วน anti climber นี่ใครรู้หน้าที่มันไหม เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วก็คือการงับยัง เราดูจากตัวเวลาพ่วงชนกันนะครับจะมีทุกตู้ขบวนนะครับไม่ว่าเป็นตู้ที่อยู่หน้าตู้ระหว่างขบวนนะครับเราชนกันจะไม่งับกันนะ ใช่เราพยายามจะไม่ให้มันไปถึงตัว anti climber นะเวลาเราต่อพ่วงนะข้างใต้ตรงนี้นะครับตัวนี้ เป็น stone guard จริงๆก็คือตัวป้องกันสิ่งกีดขวางเบื้องต้นเข้ามานะครับส่วนใหญ่ที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับก็ในสายสีแดงที่เราเจอก็จะมีพวกสุนัขบ้างเฉี่ยวชน ใช่ ตัวเงินตัวทองบ้างที่เราเคยชน ใช่ที่มันวิ่งแถวรางหก ที่เราชนกันเยอะๆนะครับใช่ นะครับแล้วก็จะมีตัว Obstacle Remover เดี๋ยวโทษทีนะเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ผมก่อนนะ ตัวนี้ ตัวนี้คือเหล็กกวาดรางนะครับเวลาติดตั้งก็จะติดตั้งอยู่ที่ใต้นี้ ตัวนี้คือเหล็กกวาดรางนะครับเวลาวิ่งอย่างที่บอกโบกี้ชนิดที่ใช้ Obstacle Remover จะอยู่ที่โบกี้แรกสุดนะครับตัวนี้ก็คือเหล็กกวาดราง เวลาวิ่งไปนะครับ ความสูงระหว่างรางเหล็กกวาดรางเนี่ยอยู่ที่ 75 มิลลิเมตร ต่ำไหม จากพื้นแค่นิดเดียว 75 มิล ครับก็วิ่งไปนะครับก็จะมี
ครับ รอได้ครับ
คนที่ชอบเอาหินมาวางนะครับแถวรางหก ใช่เอาหินมาวางหินก็เข้าไปทับอยู่ นะครับนี่คือเหล็กกวาดราง
นี่อย่างนี้เนี่ยพี่ถ่ายรูปให้ดีกว่า ถ่ายก่อนแล้วเผื่ออนาคตก็เป็น
โดยปกติ
วิศวะ
เราก็กวาดหลายอย่างกวาดน้ำกวาด
เดี๋ยวปั๊บได้ ยืนนี่ยืน
แล้วแต่สิ่งกีดขวางที่ได้มา โอเคนะครับ ลองนะฮะมันครบหมดแล้วเนาะมันครบหมดแล้วไม่ได้หลุดอะไรใช่ไหมฮะ
ยิ้ม
ในโบกี้เนี่ยจริงในโบกี้เราผมดีไซน์ให้มีถังลมซ่อนอยู่ในโบกี้ด้วยนะครับถังลมก็คือตัว ชุดนี้ เป็นถังลมในโบกี้เองนะฮะเป็น reservoir สำหรับเก็บพวก pressure ถังลมอยู่นะครับแล้วก็จะเติมลมให้ตัว air spring นะครับ รถไฟสายสีแดงจะค่อนข้างใครเคยขึ้นนะค่อนข้างนิ่มอยู่วะเวลาขึ้นนะครับก็เวลามี load มากดนะครับมี load มากดตัว air spring ก็จะสู้กับน้ำหนักกดที่ขึ้นมานะครับจากถังลมตรงนี้ นะครับอันนี้เป็น trailer โบกี้นะครับที่เป็นมี obstacle อยู่นะครับทุกโบกี้จะมีคอมพิวเตอร์ brake control อยู่ฝั่งนู้น สำหรับโบกี้นี้นะแล้วก็มีถังลมสำหรับระบบเบรกตรงนี้ นะฮะ control ไว้ อันถัดไปนะครับมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะมีตัวชุดปั๊มลมนะขบวนจะมีปั๊มลมตัว main คอมพิวเตอร์นะครับจะมีอย่างนี้ส่วนอุปกรณ์นี้เป็น อุปกรณ์ของ signaling นะ ใช่มีใครรู้จักไหมฮะ มีใครรู้จักไหมฮะ ตัวอ่าน balist ถูกต้องฮะนี่คือตัวอ่าน balist และนี่คือถังลมหลัก
ไอ้กล่องเหลืองๆนั่นไง
ใช่ครับเวลาเข้ามาระวังหัวนะเวลาลุกนี่ระวังหัวนะ ระวังหัวด้วย นะครับก็ดูมาเรื่อยๆอันนี้เป็นตัวอ่าน balist นะ ใช่ครับ แล้วก็ตัวปั๊มลมหลักนะฮะจะอยู่ตรงนี้ ใช่ สายสีแดงเดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมพามาเรื่อย อันถัดไปนะครับอันนี้เป็นตู้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ที่เราใช้มีทั้งหมด75 เซลล์ นะครับมี 75 เซลล์นะครับแล้วก็ไฟที่จ่ายให้นะครับเฉลี่ยใช้ตอนสตาร์ทรถไฟนะครับ110 โวลต์ ใช่เป็น DC นะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อแปลงไฟชุดเล็กนะครับสำหรับไฟแปลงกระแสสลับเป็นกระแสตรงในตู้นี้ ส่วนโบกี้ type ที่2นะครับก็เป็นตัวนี้นะฮะอันนี้เป็น type ที่เป็น trailer เหมือนกัน trailer โบกี้นะครับ โบกี้ อะไรนะครับ อ๋อใช่ประตูเปิดไว้นะ เมื่อวานผมขึ้นไป แต่ว่าเปิดไว้อยากดูอะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูคันนู้นอันนี้เมื่อวานซ่อมบำรุงอันนี้อยู่ในช่วงการซ่อมบำรุงนะครับ ใช่ยังซ่อมอยู่ใช่ซ่อมหนัก ใช่ครับแต่ว่าผมมาให้ดูก่อน
น่าจะมาตรงกลางอ่ะรู้สึกว่าที่เขา
เพราะว่า
โยกมันโยก
อยากเห็นไงก็เลยยกให้ดู ส่วน semi permanent กับ gangway
ไม่ให้เขาโยกให้ดู
ส่วน โบกี้ตั้งแต่คานี้เป็นต้นไปนะครับจะเป็นมอเตอร์โบกี้หมดเลยนะครับก็คือเป็นโบกี้ที่มีมอเตอร์ใช้ plate brake นะครับมี gearbox นะครับอุปกรณ์ที่ติดตั้งก็ค่อนข้างแน่นแต่ว่าถ้าเป็น trailer เราจะมองเห็นดิสเบรกอยู่ที่เพลา trailer จะมีดิสเบรกอยู่ที่เพลาระวังหัวนะฮะ ใช่จะมีดิสเบรกติดตั้งอยู่ที่เพลาคาลิเปอร์ก็อยู่ที่เพลา อันนี้ plate brake นะครับ พอมาถึงตู้นี้นะครับเราก็จะเจอตัว auxiliary compressor คือปั๊มลมเล็กจะอยู่ตรงนี้ซึ่งพอเจอปั๊มลมเล็กข้างบน จะมี pantograph อยู่ ใช่บน pantograph จะมีปั๊มลมของ pantograph อยู่ ใช่ครับแล้วก็ตัวชุดหม้อแปลงจะอยู่ติดตั้งใต้ ของตัวชุด pantograph pantograph ก็จะมีหม้อแปลงนะครับมีปั๊มลม นะครับส่วนตู้ถัดไปนะครับเป็นตู้ TC APS Box อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ TC APS Box ก็คือสำหรับแปลงไฟใช้ในตัวขบวนรถตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ นะฮะ ส่วนตัวสีเหลืองนี่คือตัว คอมพิวเตอร์สำหรับระบบเบรกนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะฮะเดินมาเรื่อยๆ ช่วงนี้มันอยู่ในรอบของการซ่อมบำรุงขบวนนี้อยู่นะครับก็อาจจะสกปรกเล็กน้อยนะฮะ แต่โดยปกติรถไฟเราล้างตลอดนะเราล้างตลอด เรามีโรงล้างอยู่ ที่วัดเสมียนารีนะอันนี้เป็นตู้กลางนะครับตู้กลางถ้าเทียบกับตู้ที่สองลักษณะคล้ายกันแต่ว่าไม่มีชุดหม้อแปลงไม่มีหม้อแปลงมันก็เลยดูโล่งนะครับเราก็ใช้ไฟจากตู้ที่มีหม้อแปลงส่งมาตู้นี้ด้วย
อันนี้ที่
ใช่
ไม่แต่ตอนนี้ของดีแต่ตอนบ่ายแล้วจันทานเรากลับไปจันทานเริ่มของเก่ามา
เดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว car body ของตัวรถนะจะมีตัวอุปกรณ์เปิดประตูข้างนอกนะเรียกตัวนี้ EAD เราเปิดประตู ตัวนี้ครับ ในข้างหนึ่งเราจะมีตัวกลาง ดึงได้นะตอนนี้รถจอดดึงก็เปิดได้แต่ว่าเราจะดึงออก ใช่เราก็จะใช้ดึง อย่างเวลาเราดึงอย่างสมมติว่ารถเราสตาร์ทอยู่เวลาเราดึง โอเคครับมีถามไหมระหว่างนี้ไม่มีนะฮะ ไม่มีนะฮะ ระวังสะดุดนะฮะอันนี้อย่าเหยียบมันนะฮะ อย่าเหยียบมันนะฮะพยายามข้ามไป นะฮะ เราจะเห็นตัวชุดแพนโตกราฟที่นอนอยู่นะฮะอันนี้ให้ดูเฉยๆนะอย่าถ่ายไปเลย นะครับให้ดูเฉยๆนะฮะ อันนี้คือแพนโตกราฟ พยายามข้ามสายไฟไปเลยนะฮะ ข้ามไปเลยนะ อันนี้ใช่เป็น secondary suspension ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ air spring ทำหน้าที่คล้ายกันกับโช้คฮะแต่ว่ามันทำให้ห้องโดยสารสบายไม่สบายขึ้นกับตัวนี้ อะไรนะฮะ มันปรับความสูงใช่ก็คือดูดซับแรงเวลาเราวิ่งนั่นเองครับตัวชุดนี้คือแพนโตกราฟนะครับให้ดูเฉยๆนะให้ดูเฉย ใช่ที่ถอดลงมานะครับที่อยู่ในรอบของการซ่อมนะ ใช่นี่คือแพนโตกราฟเวลาอยู่บนหลังคาเราขึ้นไปดูได้ไหมฮะ ขึ้นได้อันนี้คือแพนโตกราฟ ใช่ครับเวลา ตัว OCS วิ่งมันก็จะวิ่งอยู่บนนี้ ก็วิ่งอยู่บนนี้
อย่าถ่ายเจาะตัวอะไรนะคะ
พี่พลอยบอกว่าอย่าไปถ่ายอะไรนะฮะ ถ้าถ่ายอะไรเดี๋ยวชำระเงินที่พี่พลอยไปหมด นะ โอ้นับเป็นกิโลนี่ถือว่าวิ่งได้เยอะฮะ200,000 300,000 โลเลย ใช่ครับอยู่ได้นาน มีโอกาสแต่ก็มีแตกบ้าง เปลี่ยนนะเปลี่ยนแต่ต้องดูเคสไป